สวัสดีครับ พบกับผมภัทรโชคนะครับทางช่องฟอร์ดภัทรโชคนะครับผมเป็นที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับเป็นบริษัทในเครือของกลุ่มบริษัทออโต้แกลเลอรี่นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมเจ้าตัว Ford Next Gen Ranger รุ่น XL Plus นะครับตัวนี้เป็น cab นะครับเป็น cab Open Cab นะครับ cab สามารถเปิดได้นะครับสำหรับรุ่นนี้ รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด 2.0 ลิตรนะครับเป็น4คูณ2เกียร์ธรรมดานะครับ6 สปีดนะครับตัวนี้นะครับราคาตัวจัดจำหน่ายของเขานะครับในรุ่น XL Plus รุ่นนี้นะครับราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ 699,000 บาทนะครับในรุ่นนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าตัว XL Plus หล่อๆคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับ ตกแต่งอะไรเข้าไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ เริ่มจากในส่วนของเจ้าตัว XL Plus คันนี้นะครับ เริ่มจากในส่วนของเครื่องยนต์ เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะครับ แรงม้าของเขานะครับจะอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าแต่งอะไรหล่อๆกันไปบ้างนะครับสำหรับรถตัวนี้ เริ่มจากในส่วนของด้านหน้าเลยนะครับ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยเราทำการเปลี่ยนกระจังหน้าให้กับลูกค้าใหม่นะครับ เป็นกระจังหน้าแบบ ทรงแรปเตอร์นะครับ เป็นฟอนต์ตัวอักษรคำว่า Ford สีแดงนะครับ ตัดด้วย สีดำนะครับทำให้รถเนี่ยดูโดดเด่นมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ มาพร้อมกับไฟหรี่แบบ LED 3 ดวงให้นะครับ ตัวนี้ถือว่า ดูดุดันและหล่อขึ้นเลยนะครับ ตัวนี้ ในส่วนของไฟหน้านะครับ ตัวนี้ไฟหน้ายังเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับ ตัวนี้ เพิ่มความสว่างคมชัดนะครับ ตัวนี้พร้อมกับครอบไฟหน้านะครับ ครอบไฟหน้าเนี่ยเราใส่ครอบไฟหน้าสีดำด้านเข้าไปนะครับ เพิ่มมิติให้กับตัวรถดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของชายกันชนด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นชายกันชนด้านหน้าที่เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ให้อารมณ์ดูสปอร์ตนะครับผม ในส่วนของด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับผม ในส่วนของด้านข้างนะครับ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วจากโรงงานเลยนะครับ แต่ตัวนี้ล้อแม็กนะครับทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นล้อแม็กขอบ 16 นะครับ พร้อมด้วยยาง มอนเตอร์นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นยางสไตล์ออฟโรดนะครับ ให้ความดุดันมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ 16 ที่เราทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะครับ ในส่วนของ ถัดมาครับ ตัวนี้ก็ยังเช่นเดิมนะครับ มาพร้อมกับแก้มข้างสีเทากาไฟนะครับ ตัดคำว่าโลโก้เทอร์โบนะครับ สีโครเมียมให้ความดุดันและก็โดดเด่นกับตัวรถนะครับผม ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างเป็นสีดำนะครับ พร้อมด้วยไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างเนี่ยเป็นขนาดใหญ่เลยนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นทัศนวิสัยรอบรถเราได้อย่าง สะดวกสบายนะครับ แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ให้กับเรานะครับ ในส่วนของด้านบนนะครับผม ตัวนี้ ติดตั้งกันสาดให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ทั้ง 4 ชิ้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ประตูบานหน้าผู้โดยสารหรือด้านคนขับนะครับ ประตูแคปนะครับ สำหรับเจ้าตัว XL Plus คันนี้นะครับที่ลูกค้าเห็นนะครับ ยังมาพร้อมกับสติกเกอร์รอบคันนะครับ ตัวนี้ทำให้รถเนี่ยดูโดดเด่น แล้วก็ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ cab สามารถเปิดได้นะครับท่านลูกค้า ตัวนี้เป็น Open Cab นะครับ สามารถเปิด cab ได้นะครับ cab เปิดกว้างได้เหมือนตู้กับข้าวเลยนะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ ตัวนี้ถือว่า เยี่ยมมากๆเลยนะครับผม ในส่วนของบันไดข้างนะครับ บันไดข้างเนี่ยเป็นสีดำนะครับ กัดลาย texture กันลื่นมาให้นะครับ เป็นบันไดข้างขนาดใหญ่จากโรงงานเลยนะครับ ผมตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบั้นท้ายกันบ้างนะครับ ท้ายกระบะมีอะไรโดดเด่นกันบ้างนะครับ ในส่วนของรุ่นนี้ ท้ายกระบะนะครับทำการตกแต่งใหม่นะครับ ใส่เป็น roll bar เหล็กขนาดใหญ่นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับสไตล์ออฟโรด สำหรับลูกค้าที่ชอบความดุดันชอบสายลุยนะครับ ตัวนี้ถือว่าลงตัวมากๆนะครับ ในส่วนของฝาถังน้ำมันนะครับ ติดครอบกันลายให้กับลูกค้านะครับ เป็นสีดำด้านพร้อมโลโก้แดงคำว่า Ranger ให้เลยนะครับ ตัวนี้ สำหรับในส่วนของด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรพิเศษกันบ้างนะครับ ด้านท้ายก็ยังเช่นเดิมนะครับ ผมใส่สติ๊กเกอร์เข้าไปเต็มๆนะครับ จัดว่าเต็มคาราเบลเลยนะครับสำหรับคันนี้ไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกแบบ LED ดวงที่ 3 นะครับ มีมาให้ครบเลยนะครับ จากโรงงานนะครับโลโก้ Ford นะครับผมรองพื้นสีน้ำเงินตัดด้วยตัวอักษรโครเมียมนะครับ ให้ความดุดันสวยงามมากๆนะครับ คำว่า Ranger นะครับจริงๆเนี่ยมันเป็นการปั๊มหลุมลงไปนะครับคุณลูกค้า แต่ว่าคันนี้เราติดสติ๊กเกอร์คำว่า Ranger เพิ่มเข้าไปทำให้รถเนี่ยดูมีมิติโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ และไฮไลท์เลยนะครับในคันนี้เราทำการติดตั้ง กันชนท้ายที่เป็นกันชนเหล็กนะครับ สำหรับลูกค้าที่ชอบแนวสไตล์ออฟโรดนะครับ ตัวนี้กันชนท้ายถือว่าแข็งแรงบึกบึนดุดันมากๆนะครับ พร้อมด้วยตะขอลากจูงสีส้มนะครับสองข้างเลยครับ ถือว่าลงตัวสดใสแล้วก็สวยงามมากๆนะครับ กันชนตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับสำหรับ ใครที่ชอบจูบก้นนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ ไม่หวั่นนะครับ ตัวนี้รับรองได้ว่ารถเรายังคงสภาพเป๊ะแต่คันที่มาจูบเรารับรองว่าเละพูดได้ง่าย ๆนะครับ ผมตัวนี้ยังมาพร้อมกับกุญแจรีโมทนะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับเป็นระบบไขสตาร์ทอยู่นะครับ ตัวนี้ทำการติดตั้งเบาะหนังให้ลูกค้าด้วยนะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับคันนี้ติดตั้งเป็นเบาะหนังให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ถือว่าสวยงามนะครับ เบาะหนังสีดำเดินด้ายแดงนะครับ ดูหรูหราโดดเด่นมากๆนะครับ ในคันนี้ ยังเช่นเคยครับในส่วนของห้องโดยสารนะครับ ก็ยังมาพร้อมกับฟังก์ชันมีเดียที่พวงมาลัยนะครับ หน้าจอประมวลผลขนาด 8 นิ้วนะครับ พร้อมด้วยจอเครื่องเสียงแบบทัชสกรีนนะครับ ขนาด 10.1 นิ้วนะครับผมตัวนี้รองรับ wireless Apple CarPlay Android Auto ให้นะครับ ตัวนี้พร้อมด้วยการเชื่อมต่อระบบ Ford Pass ให้นะครับ ตัวนี้ถือว่าสวยงามดุดันลงตัวมากๆนะครับสำหรับรถเจ้าตัว XL Plus คันนี้นะครับ และที่พิเศษนะครับต้องบอกเลยว่า ช่วงนี้เรามีการจัดโปรโมชั่นที่ถือว่าเป็นโปรโมชั่นเด็ดๆ แต่ต้องบอกลูกค้าก่อนเลยนะครับว่าโปรนี้มีจำนวนจำกัดนะครับสำหรับเจ้าตัว XL Plus แคปยกสูงป้ายแดงคันนี้นะครับ สามารถเป็นเจ้าของนะครับได้ง่าย ๆเลยนะครับ เพียงใช้เงินออกรถนะครับ เริ่มต้นโปรโมชั่นสุดพิเศษของเรานะครับ เพียง 25,000 บาทนะครับสำหรับโปรโมชั่นเด็ด ๆ ของเรานะครับ หรืออยากได้แบบเป็นชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้นะครับ ใช้เงินออกรถอยู่ประมาณ 65,000 บาทนะครับ รับรองว่าจัดเต็มแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่มีความสนใจอยากได้รถแบบ ทรงดุดันหล่อๆแบบนี้นะครับ หรือว่าอยากได้รถไว้เน้นใช้งานไม่เน้นแต่งนะครับทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าออกรถเริ่มต้นเพียง 25,000 บาทนะครับ สามารถได้รถยกสูงป้ายแดงไปใช้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ รีบๆเลยนะครับ ทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ทักเข้ามาและสอบถามกับผมนะครับว่าสนใจโปรออกรถ 25,000 หรือพร้อมชุดแต่งเต็มแบบนี้นะครับ เริ่มต้นที่ 65,000นะครับ ออกรถได้เลยนะครับ ทักเข้ามาบอกว่าเป็นลูกค้าที่มาจาก YouTube ดูผมจากช่อง YouTube นะครับ แล้วเรามาเจอกันกับฟอร์ดพระประแดงครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ ที่ติดตามชมคลิปของผม และอย่าลืมนะครับ ฝากลูกค้าช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ และโปรโมชั่นดีๆ จากทางฟอร์ดพระประแดงของเรานะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปสำหรับคลิปนี้ต้อง ขอตัวไปก่อนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ